สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Academy รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพและไอเดียในการทำธุรกิจของคนรุ่นใหม่ค่ะ รายการเราสามารถติดตามชมกันได้ทาง ABAC Channel หรือทาง www.abacchannel.com ค่ะ รายการ SME Academy ประจำสัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับดีไซเนอร์คนไทยที่มีดีไซน์ไม่ซ้ำใคร สินค้าเขาจะแตกต่าง แล้วก็จะมีความน่าสนใจยังไง ตามนิมไปดูได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะท่านผู้ชมนิ้งก็อยู่กับคุณพัฒสุดาโรจนารักษ์หรือคุณแนนดีไซเนอร์ของ P'liv Design สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเราอยากจะให้แนะนำนิดนึงก่อนว่า background ของบริษัทหรือแบรนด์เนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
จริงๆก็ง่ายๆค่ะ ก็คือแค่มีกลุ่มเพื่อนที่มีความรักชอบในการดีไซน์ แล้วก็อยากมีความสนุกอยากจะทำของ หรือว่าตอบสนองประโยชน์ใช้สอยของคนในปัจจุบันก็เลยเริ่มทำ
ค่ะ ก่อนที่เราจะมาดีไซน์ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเรามีการวางแผนไหมคะว่า Product เราเนี่ยจะเน้นไปทางประเภทไหนบ้างในก่อนที่เราจะมาลงมือผลิตอะค่ะ
อือฮึ ก็มีการวางแผนก็คือคิดจาก การใช้ชีวิตในปัจจุบัน
ค่ะ
ว่า มีความต้องการยังไงบ้างก็เราก็เลย สรุปออกมาเป็น4 category หลัก
ค่ะ
ก็คือมีพวกกระเป๋าที่ใช้เกี่ยวกับของรอบตัว แล้วก็พวก accessory ที่เป็นของใช้อย่างเช่นหมวกอะไรพวกนี้แล้วก็ จะมีพวกของที่ใช้เกี่ยวกับ desktop item ก็คือเวลาเราทำงานก็คือขยายวงมาที่โต๊ะทำงานอะไรบ้างแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือ home
ค่ะ
คือขยายออกมาเป็น space รอบๆตัวเรา
แล้ว P'liv เนี่ยเปิดมาหลายปีหรือยังคะ
P'liv เปิดมา 3 ปีแล้วค่ะ จริงๆเราทำงานกันมา 4 ปี แล้วก็ปีหนึ่งทำงานเพื่อเตรียมตัวที่จะออกงานบิ๊ก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดบริษัท แล้วก็หลังจากเปิดบริษัท Good Day Project
ค่ะ
แล้วเนี่ยก็ เป็นเวลา 3 ปีแล้วค่ะ
แล้วก่อนที่เราจะไปออกไป launch product ครั้งแรกเนี่ยที่งาน Big เนี่ย
ค่ะ
เป็น Bangkok International Gift Fair ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเราตอบโจทย์ที่เราต้องการไว้ตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่าคะ
ก็จริงๆตอนที่ออกงานบิ๊กเนี่ยเป็นความตั้งใจว่า เราอยากจะทำ สินค้าเนี่ยเราจะไป เปิดตลาดหรือว่า launch ครั้งแรกที่ไหนดีก็คือบิ๊กเนี่ยคือคำตอบที่เราคิดไว้
ค่ะ
วันที่ไปออกเนี่ยก็คือไม่ได้คาดหวังอะไรมากแค่ว่าเราทำให้มันดีที่สุดในสิ่งที่เราคิดณเวลาที่มีจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ออกเนี่ยก็ได้ผลตอบรับที่ดีทำให้เรารู้สึกปลื้มใจแล้วก็รู้สึกว่าเห็นทิศทางชัดเจนมากขึ้นที่จะดำเนินธุรกิจออกไปยังไงต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงหน้าเรากลับมาพบกันแล้วจะมาพูดถึงขั้นตอนการออกแบบและมีแรงบันดาลใจยังไงบ้างในการออกแบบ Product แต่ละชิ้นกันค่ะ
ในการดีไซน์เวลาในการทำงานของเรานะคะเริ่มแรกเลยก็คือคิดจากสิ่งที่ความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องการใช้อะไรบ้าง